สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีมีนนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนค่ะ พลังงานแห่งลม ตุล ไฟ a balance หาสมดุลให้กับชีวิตนะคะ แล้วก็หาเวลาว่างให้กับตัวตนของคุณ หาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเอง ดีท็อกซ์ ถึงเวลาดีท็อกซ์แล้วอะค่ะ แล้วก็ พลังงานแห่งดิน พลังงานแห่งลม น้ำ และก็ดิน แล้วก็พลังงานแห่งลมอีกครั้ง เป็นตัวของตัวเอง อยู่กับความเป็นจริง เหมือนพลังงานบางอย่างภายในของคุณต้องการให้คุณหาสมดุลให้กับตัวเอง คือ เรากำลัง เดินตรงไปยังความสุข เดินตรงไปยังความสำเร็จ เดินไปตามถนนตามทาง แต่อะไรบางอย่างอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า ไปซ้ายมากไป นะคะ เราอาจจะต้องหาสมดุลให้กับตัวเองในสิ่งที่เรารอ เพื่ออะไรบางอย่าง ในสุขภาพ ในอารมณ์ ในทางด้านจิตวิญญาณนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า สมดุลของชีวิตจะทำให้เรามีความสุข และทำให้เรารู้สึกว่า โล่งนะคะ ทำให้เราสูดลมหายใจเข้าลึกๆออกยาวได้ ผ่อนคลายได้ ทำให้คุณได้ค้นหาตัวตนของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าได้มีความสุขเบาสบายในสิ่งนั้น ทำให้คุณได้ release กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ detox กับอะไรบางอย่างที่เป็น สิ่งที่คุณไม่ต้องการนะ เหมือนกับว่าเราจะมีสติกับตัวเอง เราจะได้เรียนรู้กับตัวเอง เราจะได้เข้าใจพลังงานบางอย่าง เราจะได้เข้าใจหรือปลดล็อกหรือปล่อยวางในสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้น นะคะ และคุณจะเห็นแสงสว่างของคุณ คุณจะตามหาแสงสว่างในตัวตนของคุณเจอ สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมือนบางท่านอาจจะรู้สึกว่า กำลังทำงานหนักมากนะคะ แล้วก็เหมือนหาเวลาที่จะแบบพักผ่อนแล้วก็ท่องเที่ยวกับตัวเองด้วยนะคะ อาจจะมีเป้าหมายหรือว่าแพลนอะไรใหญ่ๆของ ชาวราศีมีน เพราะว่าขึ้นกรกฎ ขึ้นพลังงานแห่งน้ำตัวแทนของ ธาตุน้ำนะขึ้นกรกฎให้กับคุณ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ชาวราศีมีน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนนะคะ ห้าไม้เท้า เชื่อว่าคุณกำลัง หาเวลานะให้กับตัวเอง ต้องการเวลาให้กับตัวเอง ต้องการหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องคิดทบทวนหรือว่าต้องจัดการ มันมีอะไรบางอย่างในชีวิตของเราที่ทำให้เราวุ่นวายนะคะ สับสนยากหนักและเหนื่อย แต่ว่าปิดกั้นในสิ่งสิ่งนั้นแล้วกลับมาเป็นตัวของตัวคุณ วางสิ่งนั้นใหม่ วางมันลง เข้าใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เข้าใจตัวเองให้มากขึ้น ปรับความรู้สึกของตัวเอง ปรับพลังงานในตัวเราเพื่อเข้ากับ ช่วงนี้ตอนนี้เพื่อเข้ากับสิ่งที่คุณเจอนะ เพื่อสิ่งที่ดีกว่า The Emperor สองไม้เท้า ราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้า สวยงามมาก เพราะว่าคุณกำลังเติบโต คุณกำลังเติบโตสู่ leadership คุณกำลังเติบโตสู่ความสำเร็จ คุณกำลัง organize คุณกำลังจัดเรียงลำดับความสำคัญของชีวิต คุณกำลังรู้ว่าสิ่งไหนที่คุณต้องการ สิ่งไหนที่คุณไม่ต้องการ คุณรู้ว่าอะไรที่สำคัญอะไรไม่สำคัญ อะไรด่วนอะไรไม่ด่วน คือคุณกำลังคุณกำลังถือโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณ คุณกำลังสร้างอนาคตแห่งความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลัง หยุดดูเพื่อที่จะเห็นอะไรบางอย่างที่กลายเป็นจริงเกิดขึ้น เพราะความเชื่อมั่นของคุณ เพราะการวางแผนของคุณ กลับมาวางแผนกับตัวเองใหม่ กลับมาสร้างในสิ่งนั้นใหม่ ดึงตัวตนของคุณกลับมาให้ได้ ดึงความเป็นคนที่คุณเชื่อมั่นมั่นใจตัวเองกลับมาให้ได้ เพราะว่าสองไม้เท้าคืออนาคตแห่งการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ไปสู่อนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะด้วยความเชื่อมั่นของคุณ ด้วยความสามารถของคุณ ด้วยความคิดสร้างสรรค์และไอเดียของคุณ คุณกำลังไปได้ไกลมาก แล้วคุณกำลังรู้ว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะ คุณกำลังได้รับข่าวดี โยกย้ายสู่อนาคตที่ดีกว่า การงาน ชีวิตใหม่ เป้าหมาย แพลน การวางแผน ชีวิตคู่ คู่ชีวิต การปรับความเข้าใจ การเผชิญหน้า ความรักกำลังจะมาหาคุณ Open your heart เปิดหัวใจของคุณ เชื่อใน intuition ของคุณ The Hermit Self Discovery นะคะ คุณกำลังก้าวเติบโตไปสู่ความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต โยกย้ายไปทำธุรกิจหรือว่าทำงานในต่างประเทศต่างแดน หรือคุณกำลังได้แบบเรียนรู้อะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งในตัวเอง เข้าใจพลังงานอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งในตัวเอง เปิดหัวใจให้คุณได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ความรักคุณจะได้เจอความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่า สบาย นิ่ง เป็นตัวของตัวเอง ได้ตื่นรู้ได้ตระหนักถึงความเป็นจริง ได้ตื่นรู้ตระหนักถึงคำว่าคู่ชีวิต คนที่สร้างไปด้วยกัน คนที่เติบโตไปด้วยกันนะคะ ชาวราศีมีน บางอย่างมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า วุ่นวายและสับสน ทำให้เรารู้สึกว่า เหนื่อยและท้อใจ อึดอัดใจไม่สบายใจ แต่ มันเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะหยิบช่วงนั้นเวลานั้นที่เราเป็นความอึดอัดไม่สบายใจอะไรก็ตาม ให้กลับมาอยู่กับตัวเอง มีสมาธิ มีสติกับตัวเอง ผ่อนคลาย แล้วคุณจะได้คำตอบ คำตอบนั้นอยู่ที่คุณ ชีวิตที่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ที่จะเจอหรือไม่ คำตอบอยู่ที่คุณ จงเป็นตัวของตัวคุณเอง ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง 8 ไม้เท้า แล้วคุณจะได้เจอข่าวดี 4 ไม้เท้า คุณจะได้รับข่าวดี ได้รับคำตอบในงาน ในโอกาสใหม่ๆ ใน ความสุขสนาน ตื่นเต้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณรู้ว่าคุณรออะไรอยู่ เห็นไหมคะ คุณรู้ว่าคุณรออะไรอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่าเบื่อเหลือเกิน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ซ้ำๆเดิมๆในทุกวัน แต่คุณกำลังอดทน The High Priestess Intuition Wisdom Passion อดทน เพื่อที่จะเรียนรู้และเติบโต นะคะ เมื่อถึง timing มันจะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ แล้วก็เข้ามาแบบ มันจะมีแรงมีพลังไปหมดเลยนะคะ เชื่อว่าคุณกำลังมีแรงผลักดันในเรื่องของงาน การเติบโตขยับขยายธุรกิจการงาน แล้วก็การสื่อสารเซอร์ไพรส์ข่าวดีมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ สวยงามมากๆเลย ชาวราศีมีน ต้องบอกว่า ตื่นเต้น โอ้โห สวยงามมากนะคะ Earth Sign ไม่ต้องกังวลนะคะ No need to worry ไม่ต้องกังวลใจเย็น คุณมี Angel ที่ไกด์คุณมี Higher Self คุณกำลังเรียนรู้กับตัวเองเพื่อคุณค่าแห่งความสำเร็จ นี่คือสัญญาณของ Earth Sign ราชินีเหรียญผู้ทรงคุณค่า มากๆ คุณจะเติบโตด้านการเงินทรัพย์สิน ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในความอดทนของคุณ คุณกำลังรออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ใช่ Awakening Release ยังคงไพ่ยังคงออกมาในทิศทางเดิมๆ เห็นไหมคะ อีกครั้ง คุณหนีไม่พ้นกับความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงการเติบโตการตื่นรู้ในพลังงานของคุณ เหมือนบางสิ่งบางอย่างเป็นความวุ่นวายนะคะ แต่ไพ่ต้องการให้คุณหาสมดุลในตัวเอง เพื่อ connect กับ intuition ของคุณ connect กับจิตวิญญาณของคุณ เพื่อคุณจะได้ค้นหาตัวตนของตัวคุณเอง ค้นหาพรสวรรค์พรแสวงบางอย่างที่แฝงมากับตัวคุณ เพราะความวุ่นวายในสังคมยุคสมัยนี้ มันยากมากที่คุณจะรู้สึกว่าจะค้นหาตัวเองเจอ เพราะฉะนั้นเราต้อง control ตัวเองกลับมาให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยของเรา พื้นที่ที่คุณอยู่คนเดียวคุณสามารถค้นหาค้นคว้าหาความรู้และสร้างเนื้อสร้างตัวได้ หรือตระหนักตื่นรู้อะไรบางอย่างในสิ่งที่พิเศษได้ เพราะฉะนั้นนี่คือ ending transformation freedom อิสรภาพความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และคุณกำลังเติบโตมากๆ เซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ อะไรบางอย่างที่คุณรอกำลังจะมาหาคุณ ขออีกสักหน่อยค่ะ เก้าไม้เท้า เพราะคุณคือคุณ ราชาไม้เท้า ราชาเหรียญ เห็นไหมคะ ยังไงแล้ว protection และก็ successful กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มาดูไพ่สำรับนี้ว่าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีน สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้น เหมือนคุณรอคอยความสำเร็จการเติบโตทั้งหน้าที่การงาน แล้วก็ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น สองดาบ ปิดกั้นอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าวุ่นวายใจและไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณและ intuition ของคุณ คุณต้องการเวลา แปดไม้เท้าเกิดขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เรื่องธรรมดาค่ะ ชาวราศีมีน จะมีการสื่อสารเรื่องราวที่รวดเร็วเซอร์ไพรส์และเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตเกิดขึ้นกับคุณแบบตุ้มตามมากๆเลยนะคะถาโถมเข้ามาหาคุณมากๆ เป็นแบบเป็นจังหวะเป็นล็อกเวลาเลยทีเดียว เชื่อว่าคุณรู้สึกว่ามีแรงมีพลังมากๆ เพราะว่าขึ้นเป็นราชาไม้เท้าแล้วก็ราชินีไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ารอคอย อยู่นานมากจะเข้ามาหาคุณ และถ้าคุณรู้สึกเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณจะ connect กับสิ่งนั้นได้ว่าคุณจะรับมือยังไง การงานการเติบโตการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งลบๆ Devil อะไรที่เป็นปีศาจอะไรที่เป็นสิ่งเสพติดจะวนเวียนมาหาคุณ หรือคุณจะได้รับมือกับทั้งข่าวดีหรือสิ่งที่แบบทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่า รอคอยมานานมากๆ offer surprise support ของขวัญ หรือว่าการได้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง หรือว่าการกำลังเติบโตในด้านการเงินของคุณมากๆ คุณกำลังที่จะได้ ของขวัญได้การเงินได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครบางคนนะคะ นี่ก็คือสัญญาณของราชาเหรียญราชินีเหรียญเกิดขึ้นอีกครั้งความสำเร็จการเติบโตณปัจจุบันที่จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนที่มากๆเลย และเชื่อว่าคุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณรอคอยทำงานหนักมามากๆแล้ว คุณกำลังเติบโตในด้านการเงิน แล้วก็การขยับขยายมากๆนะคะ คือบางสิ่งบางอย่างเกิดซ้ำๆเดิมๆมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่แบบคุณถูกผลักดันและถูกขับเคลื่อนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าตามเป้าหมายของคุณ เด็กถือดาบ เพราะคุณมีไอเดีย คุณมีความคิดสร้างสรรค์ คุณกำลังอ่าน คุณกำลังที่จะก้าวเดินไปอย่างช้าๆ และมั่นคงและมั่นใจ เพื่อใช้เวลากับสิ่งสิ่งนั้น เพื่อทบทวนในสิ่งนั้น เพื่อมองหาความจริง มองหา ความจริง มองหาสัญญาณอะไรบางสิ่งอย่างที่คุณรอ หนึ่งเหรียญสวยงามมาก เซอร์ไพรส์งาน เงิน การเติบโตนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังสร้างการเติบโตในเรื่องของการเงินการลงทุนของชีวิต คุณลงทุนอะไร สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะ เพราะว่าคุณโฟกัสกับสิ่งนั้น คุณกำลังลงทุนเรื่องของการเงินอยู่ การเงินก็จะงอกเงยเติบโต มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ลงทุนต่อยอดไปเรื่อยๆ เพราะว่าคุณกำลังเสาะแสวงหาศึกษาในสิ่งสิ่งนั้นอยู่ นะคะ ความรักเหมือนกัน คุณกำลังลงทุนกับคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง คุณจะได้เจอความรักที่ดี ความรักที่เข้ามา offer support คุณ ความรักที่เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่เติบโตไปด้วยกัน สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ของขวัญจะมาหาคุณนะคะ คือสวยงามมากจริงๆ The Fool คุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ นี่คือ New Beginnings New Beginnings สู่ชีวิตของคุณในด้านการเงินอิสรภาพการเดินทางนะคะ ความโสดหรือว่าแฮปปี้ที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่น่าเชื่อว่า ความรักกำลังจะมาหาคุณเด็กถือถ้วย จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น จะมีใครบางคนขอคุณออกเดท หรือว่าขอมั่นหมายนะคะ มั่นหมายแต่งงาน สวยงามมากเลย ทุกคนราศีมีน สี่ไม้เท้าเกิดขึ้น2ครั้งเห็นไหมคะ Six of Cups คุณกำลังได้เจอคนที่รู้จัก ใครบางคนจะหวนกลับมาหาคุณ เพื่อนสถานที่ความสุขการเฉลิมฉลอง The World การเดินทางเดินทางไกล ใครแดนไกลจะเดินทางมาหาข่าวดีจากแดนไกลทางไกล หรือว่าจะเป็นการได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต สละโสด happy ดอกออกเดทครั้งแรก หรือว่าได้คำตอบอย่างที่ถามหา หรือว่าโดนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน หรือว่ากำลังได้พบเจอคนรักความรัก หรือใครกำลังเซอร์ไพรส์เข้ามาหาคุณนะคะ สวยงามที่สุดเลยนะคะ เหมือนอะไรบางอย่างที่คุณรอกำลังแบบ ตู้มเข้ามามากๆเลยนะคะ ความสุขสนานความรื่นเริง เรื่องราว positive ทั้งนั้นเลยที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อในตัวตนของคุณว่าคุณกำลังดึงดูด ความสุขแล้วก็ความโชคดีเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้เดินทางต่างประเทศ จะได้มี plan อะไรบางอย่างที่แบบเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไปสู่อิสรภาพมากๆ ใจเย็นนะ 4 ดาบแล้วก็ 10 เหรียญสวยงามมากเลยนะคะ สวยงามและกรี๊ดเลยค่ะชาวราศีมีน คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะ คุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณจะพบเจอคนรักความรัก หรือใครบางคนจะหวนกลับมา Soul Contract Soul Connection กำลังทำงาน คุณจะรู้สึกว่าเบาสบายและ flow มีความสุขมากๆ นั่นคือคุณกำลังได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่กำลังเดินทางมาหาคุณด้วยโชคชะตาและพรหมลิขิตที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ จังหวะ trust ใน divine timing ทีนี้ขอไพ่สำหรับนี้ ชาวราศีมีน อนาคตอันใกล้ ขอคำตอบอนาคตอันใกล้ของชาวราศีมีน The Chariot สวยงามมากๆ สวยงามที่สุด The Chariot เกิดขึ้น กับ The World การเดินทางนะคะ อะไรที่คุณรอกำลังจะเดินทางมาหาคุณ ความรัก การงาน การเงิน ข่าวดีจากแดนไกลทางไกล และนี่คือชัยชนะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น ระวังใครบางคนที่คุณเชื่อใจและไว้ใจ อย่าเชื่อใจและไว้ใจใครง่าย ใส่ใจ intuition ของคุณในตอนนี้ และเดินหน้าด้วยความมั่นใจ The Moon ระวังนะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย เงินทองไม่เข้าใครออกใคร แล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยค่ะทุกคน ทีนี้มาขอคำตอบชาวราศีมีน Ask for help อาจจะต้องขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษา Meditation brings answer สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้ใจเย็นใจเย็นนะ Romance รักโรแมนติกจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ say yes ค่ะ It's up to you อยู่ที่คุณตัดสินใจ Abundance ความอุดมสมบูรณ์ความสุขจะเกิดขึ้น สวยงามมากชาวราศีมีน วันนี้สวัสดีค่ะ